เออ
โอ้ยแต่ประหยัดคักเนาะ
เอาละเอา
โอ้ย
ผลครับ เรียบร้อย ไม่เบิดก็ไพ่ซะเลย
ไปห้างนั่นด้วย
เจ้าไม่เห็นเราผ่านมาแต่ว่าเห็นหน่อยคือ
หัวเถียงออกปังไปหน่อยไหม
เออบักดีบ่มาเทียโดนแล้วแถวนี้เพราะว่าบ่
เออ เติมน้ำมัน ครับผมมือนี้นะครับเพิ่นพามาหาต่อครับผมเป็น สัตว์ปีกนะครับ นี่ครับ ทีมงาน พ่อแอนครับ เมื่อนี้มากันหลายชีวิตครับผมเพิ่นบอกว่าให้ไลฟ์สด เอานี่ละแบต6%นี่ละ
เขา
เบิดย่ำได้ก็เบิดย่ำนั่นแหละ
ได้ล่ะ
ดีก็พอใส่
เอาอยู่ใส่ล่ะ
จากก็เห็นเบียบไปเอานั่นสองศอก
เนี่ย
โอ้ยจ้างกับบ่แม่นเอาโลด
บ่แม่นหั่งเดียวกันบ่จะโอ้รถข่อยรถข่อย
มันแม่นอยู่บ่ ก็ไม่กินอยู่
เออบ่รู้ละ
โอ้ยเดี๋ยวสัญญาณเข้าไปเบิ่งก่อน
เบิดจะขวดแล้วครับมือนี้
เอาอีเดียวนี่ไป
สามขวดบ่
เบิดจะขวดแล้วครับ
คือเจ้าคือมาจอดถามมันว่าหั่น
โอ้ย
สองขวดหน่อยๆอยู่นี่ก็มีราคานี่
โอ้ โอ้บาแอน บาแอนเอามาอีหลีเว้ยว่าเป็นเฮ็ดเหรียญโอ้ย
เอ้ยของแท้เลยค่ะของแท้
แก้ว แก้วน้ำไม่เลย
โอ้ตาย
เดี๋ยวจะสูบใส่เย็น
ไปครับไปเบิ่ง
บ่เห็นบ่อีหลี
เนี่ย เพิ่นมาเอาบางหันบ่แม่นหังเดียวกันบ่เพิ่นว่า อุ้ยสูข่อยคือเสียดายถ้าแบตข่อยเหลือ 6% แหม ยังอยู่บ่ยังอยู่บ่ นะครับ
เอาก็เอาห้างเดียวหั่นนะอยู่หั่น
นะครับผ่านตองครับผ่านตอง นั่นครับพี่น้องเห็นบ่ครับ
บ่เห็นดอก
นี่ดี นี่ครับห้องตัวครับ
เพราะว่าบ่
เดี๋ยวยังนั้นเพิ่นสิเอาครับ
เตรียมอุปกรณ์มา
โอ้ลืมมาถุงมือมันเนาะ
ซอขอครับซอขอ
แบบไหนนี่ครับ
ซอขอ
จะไปเอาใส่เราคือว่าอยู่ฝั่งนั้นเกียร
ข้างนั้นกับพันเขาเห็นบ่
โอ้ยถ้าเขาเห็นคือสิบ่ไปเอาเลย
เอาห้างเดียวละ
ลุงอันเจ้าเห็นมันไปต่ออยู่อันนี่เจ้าบ่
เอาไป
พวกว่า
ต้อง
มาไอ้เทีย บ่มาไอ้เทีย
เอาก่อน
อยู่อันนั้นใหญ่ก็มูได้ห้างนั่นอยู่อัน
เจ้าไม่เห็นเราผ่านมาแต่ว่าเห็นหน่อยคือ
หัวเถียงออกปังไปหน่อยไหม
เออบักดีบ่มาไอ้เทียโดนแล้วแถวนี้เพราะว่าบ่ให้มันมา
เออ เติมน้ำมันอุตลุก
เขาว่าล่อหรือไหม เขาบ่ได้เว้าอีหยังกูก็บ่ฮู้บักปังเป็นผู้เห็นเนาะ
แต่ว่าห้างน่ะมันเห็นอยู่ไหนห้างอยู่เลาะขาอยู่อันหัวส้นโอ้ยอยู่อัน หน้าส้น ห้างน่ะมันเห็นแล้ว
ถ้ามันเห็นแสดงว่ามันเอาแล้ว
เออเฮาไปเอาห้างอันอยู่อันด้วยเสียงปังไป
อีหลี
แต่ว่าอยู่นี่บ่แต่ยังบ่เอากันอยู่หันมันก็บ่เอา
บ่เอา
เฮาก็สิเหลืออยู่สาม
เหลืออยู่สามเขาก็ตกไปเบิ่งซะก่อนว่า
ห่วยสองสอบเนาะ
เอาแท้บ่
โอ้ยก็สร้างเฮามีกักตุนแล้วไปเด้อโอ้ยตัดอยู่ข้างมันนี่เฮาเฮ็ด
ยังเป็น
โอ้นี่บ่
นี่แหละขอสิท้ายจนแบตเบิดนี่แหละ
บ่แม่นมัน
มันบ่ซีปัง
สิถึงไว้
เฮ้ย เอาไหม
ได้อยู่บ่
เอาละเนาะ
มันสิบ่ย่อยใช่ของบ่เนี่ยนี่ ผาอิหยัง
โอ้พาควายแม่มันยังดีเลย
นี่แล้วใส่
โอ้ย
นั่น
เป็นตาโตย่านคัก
มาได้ปัง ช่วงเมานี่
ผาลายเสือมัน
นี่เอาพาตัวนี้
<laughs> เห็น เอาถือซะวันนี่เอาผ้าไปนำ
นี่ผ้าเอา
บ่ได้ฟันเด้
จังมันยังว่ามันน่ะทางบ่แตกว่า
แต่ว่าห้าง
โอ้
เอาบันไดไปนำรถขีด
มาช่วง
เอาอีกเด้อนี่
เอาผ้า
เอาบันไดมาขีด
เอามาใส่นี่เอา
นี่เหรอ
โอ้ยผ้าเฮานี่
ใส่อีก
เอาไปโลด
ผ้าอยู่ในคู่
มันอีใส่สองอันนี้แล้ว
เห็นมัน
โมเมนเอาตัวนี้ซะใส่ตัวนี้มันเขา
โอ้ยเอาไปทั้งสองรถมันห้างที่สองมันหก
เอาไปทั้งสองเอามาฟันซอยกันละเนาะ
เอามันห่างไกลใกล้กันบ่
เออห้างใกล้ๆกัน
ไป
ตามไปคอหนึ่งเพิ่น
ไม่
ไป
เอาบันไดมาให้เนี่ยครับ
Let's go
พาอยู่นี่ก็ได้ ผู้ใดบ่ไปนำ
ไม่อีกเด้อ
ไม่เห็นอีก
นั่นทีไม่อยู่ข้านใส่
โอ้ย
โอ้ยยังไม่เนี่ย เขาหัวเขาตาคนนี้เลย
ดีดดังค่อยดังค่อยเบี้ยวซะ
ตัดกินสักคนน่ะ เที่ยวพื้นที่สักคน
โอ้ยรับรองว่าไม่เสียวมึง เออไว้นี่สักวัน เย็น อืม โอ้ยไล่เสือปั่นสร้างก็อย่าง โอ้ยก็บอกว่ามีแต่น้ำ โอ้ยอยู่แต่เว้นเหลียงไข่เนาะห้างบักดีไปเอา โอ้ยอาจมันสิบ่ได้ไปเอาห้างที่เขาไปเห็นก็ได้ดอก
โอ้ยวิเคราะห์ไอ้คือตัวเขาเอามาหลาย
บ่
เออเขาเอามาหลายสองสอบ
ไปจะมนเขาไปเบิ่งอยู่ดอกกัน
ต้องไปเบิ่งเอา
นี่เด้อตัดกิ่งได้บ้าน
โอ้ยอย่าตัดได้ขีดเลย
น้ำมันเอามาบ่นี่
นี่ไหม
เนี่ย ว่ามาสิ
ถือทำไมเนี่ย
แง่เขาก็โดดได้เกีย
เลือปากมัน
คือป่ามันออกไปทั้งคนละ เมาหรือเปล่า
โอ้ย โอ้ยอันนี้มุกกันวะนี่ เหยียบฮอดเกือบจะคว้างวะซั่น โอ้ย
เฮ้ยเฮาแข่งเลยเฮา ต้อมหากินอีหยังก็เพิ่นแล้วฝากเนี้ยเฮาแข่งเลยเฮาจูดอย่างเดียว
ต้องคนทำมาหากินไอ้ต้อง
เออ
<laughs>
อันนี้ต้องเลย
คนอย่างนี้
ทำมาหาแดก ฮะ
มันเลยมันสับก่อนวะ
อุ้ย เงาคนฮะ เงาแคบครับ
ที่บ่ฮึ
สีแดงเที่ยวเขาไปใส่
ที่บ่วะ
ทางเขาไปสีเด้มันสีแดง
โอ้ยทั้งพี่ทั้งคอยพี่
เออเห็นอยู่เขาสีทางเขาไปนี่ละ
แม่นบ่
โอ้ย ถ้าไปสิพ่ออาทิตย์ล่ะ
แม่ออกมาดิ
หรือออกกระสร้างมัน กลางคืนบ่ต้องย่านแม่มันหรอกมันบ่มีว่าบินมาหาดอก
อันนี้คือเผาให้มันตายได้เป็นบ่
จานม่อนไหม
หรือเผาให้มันหนี
เฮ้ยสุดยอด
ไม่เห็นงานสิ
ตายอย่างเดียว คำว่าตายมันอันตรายต่อเจ้าของ
แต่งหน้าข้าว
ดูให้พร้อมด้วย
ไหลสดไหลสด
เมาแล้วเหยียบเกือบจะขวางมาที่
ปานลิ้นเรา
โอ้ย
โอ้ย มันหยังก็เด้
เมาเลยได้ดิเขาว่า
มันเมาเลยนี่ ไม่ได้เว่าเล่นบ่
พูดว่าทั้งปลายมันเอ็นมัน ซุ่มๆแนว แล้วลิ้นหน่อยปานนั้นไร
สิบ่เมาดิ
แม่
นี่
โอ้ย
ผมว่าเครียดครับแก
ผู้ดีกัน
ผู้เดียวก็เมาคือกันนะ นี่เอาซ้ำนั่นบ่ได้นี่
พอแล้วน้ำมันเป็นสิ้นนะครับนี่
เดี๋ยวลาดให้ข่อยอันยาวมาแน่น
เดี๋ยวเนี่ยเออโอ้ย ตายไปเสียบ้าง ตายเป็นเชียงเนี่ยโอ้ย
เออเอาลาดยาวมาให้เนี่ยโอ้ย หั่งแรกก็ดี
เออ
โอ้ยแต่ประหยัดคักเนาะ
เอาละเอา
ว้ามัน
โอ้ย
โอ้ยเป็นสิ้น
มาชุ่มเพิ่ง
นี่มันโซล่าเลยหัวหน้า
จูดเลยให้สิจูด
บึ้บเลยเรื่อง
โอ้ยบ่บุญ
ไปแล้วพี่น้อง กำลังเผาเอาตอครับ
ย่างใส่ห้างเลยย่างใส่ห้างเลย
โอ้ โอ้
ย่างใส่ห้างเลย
คนครับเรียบร้อย
ย่างใส่ห้างเลยอย่าง
ไม่เบิดก็ไผ่ซะเลย
ต้องมาตั้มอีกว่าต้อง ตั้มอีก
เฮ้ยฟังมันดับปากมันออก เอามันได้มากายบาด
นั่นดีมีไฟ
มันได้ไกลไหน
กาย
กายนี้นี่
เออนี่เลย
อะไรนะขึ้นดอก
ไอ้นี่กูบ่เห็น
นั่นดี
โอ้ยนี่กูบ่เห็นทางเห็น
<laughs>
กูเห็นแต่ไฟเท่านั้นเอง
มันนายคนเขาแต่ให้วันอยู่เห็นว่าข้างโต เอาออกซะก่อน
นั่นละนั่นละพอดี
อยู่ข้างล่างโลด
พอดีพอดี
เออคือนี่
เห็นแล้วบ่วะ
เห็นล่ะ
ว้าวว้าวว้าว
เฮ้ยพ่อว่าได้เกิด
พอเอาไว้ซ้ำนี่แห
มันจะไล่ก็ผู้เป็น มันขาดดีๆฟัง
เออละ
พ่อ
ว้าวว้าวว้าว
โอ้ย
โอ้ยไม่แล้วไม่ละ
ว่าละพ่อทำไมล่ะ
โอ้ยเอาไปเลยไปเลยเด้นี่
เลยเหรอดิ
ไฟแล้ว
เฮ้ยพ่อละนะเออขึ้นไปบ้าน
โอ้ยขูทิมแล้วมัน
นี่แล้วจะขึ้นมั้งแม่อยู่ เออปล่อยไปหันละ
โมแม่นเขาทดสอบ
รอมันไว้
เขาไม่ได้ขึ้นเขาทดสอบ
ทดสอบไปเลย
นะครับพี่น้อง เห็นห้างมันบ่ครับ
โอ้ยเอาละเนี่ย ไม่เว้ยล่ะ
เว้ยก็ว่าได้ล้นได้เด้นี่
มันไกล
บ่ค่อยเชื่อ บ่ค่อยเชื่อ
มันสิล้นนี่ <laughs> นะครับพี่น้องเป็นห้าง
มันสิหมู พื้น
บ่ค่อยยางเขาตกบ่มีหยังดอก
เป็นก้อนเป็นก้อน ครับ
อันนี้เราตัดกิ่งวะคะ
บ่ละเนาะ
ยกเอาโลดติ
โอ้ยเสียทิมเบิดล่ะ
เป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ
ไฟนี่เงี้ยว
ไฟน่ะมันบ่ได้จูดอยู่ในนี้ดอก
แม่ก็ไฟเลย
จูดก็ไฟขาดไปโลด
คือย่อยทิมไร
โอ้ย ตายและบัด ไม่หอนหั่งโอ้ย
นั่นเห็นบ่เชื่อเขาบ่ล่ะ
บ่แม่นบ่ได้ไหม้อันอยู่นี่แต่ว่าหัก
โอ้ย
อ้าวว่าเชื่อเขาบ่ล่ะ
ตกละ
เดี๋ยวไป
ตกละตกละ
จบละ โอ้
มันบ่ใหม่นะคนวิเคราะห์เลย
ฟัง บ่แม่นเขาเอาเลยไปอยู่แต่ว่า
ไหมห้างเนี่ยนั่น
มันย่อยเด้ออันมันเป็นอันนั้น มันเป็นอย่าง
โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เต็มอยู่เด้น่ะ
เขาจุดทั้งลุมหมดเนี่ย
เฮ้ยแม่บอก
มึงติล่ะ
แม่นบอก
บ่เด้อด่างมัน
เฮ้ยล่ะ
เต็มมั้ง
ไปไหม
เรื่อง
หามันเข้าไป
ดีไฟเข้าไปนี่ ฟัง ดีไฟเข้าไปนี่
ตรงดียังย่างกับเราโลดเขต
เออดีเข้าไปนี่
มันอันนั้นโอ้ยนั่นตกละเขต
เดี๋ยว
เขาไป
ที่เห็นไหม
เฮียกูนี่ กูวิเคราะห์แล้วไงนี่ก็ลนเที่ยวแม่นี่
เอาไปเลย หมุนหมุนเลย
ทุกเข้าไปอีกไม่ถึงเดี๋ยวเห็น
เอาดิ โค
ทุกเข้าไปอีก เออทุกไฟเข้าไปโลด
จ้าโค
เป่าเป่า เป่ามันดับแล้ว
ดึงออกมาโลดเขตบ่ต้องตัดโอ้มันสิไหม้ห้างก่อน
เนี่ยเต็มอยู่ข้างหลัง
เต็มอยู่
โอ้ยเห็นบ่
ด่างนั่นเต็มอยู่เด้
ก็ถูกเว้ยเว้ยเว้ยโอ้ย
เนี่ย
ที่นี่ผมฟังเลย
เอาแล้ว
ผมจะตกแล้ว
อยู่หัวก็มีด้วยเขียดห้างหนึ่งนะ
สาธุตกแห้งเลยเด้อ บ่ได้กรีดยาง
เฮ้ย
นั่นห้างนี่เต็ม
อยู่หัวใส่เว้น
นั่นนั่นน่ะเห็นว่าน่ะ
พูดเห็นบ่
นั่นน่ะ เห็นว่าน่ะต้อง
เพ้อเว้ออยู่
ดังมันบ่
นั่นเออด่างมัน ครับพี่น้อง
อย่าประมาทเลยไว้อยู่
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยก็อย่าใจฮ้อนที่ละครับ
มันยังบ่อยู่
นะครับด่างมันครับ
คอยตัดเข้าไป
มันใหม่มือ
นี่ครับ
ไม่มึงบ่อยู่
โอ้ย
โอ้ยเต็ม
เอาเนี่ยสะท้อนนี่
เออเอา
คอยตัดเข้าไป ใจเย็นๆ
เออ
โอ้ย อย่าใจฮ้อนอย่าใจฮ้อน
ใครอยู่ดูเว้ย
เห็นบ่เมื่อกี้ความใจฮ้อน
โอ้โห
ย่างกันไปบึ้มๆเลย
เอา
เมื่อละบ่
ควนมาเตรียมเลย
เอาบัดนี้ ไปใส่พาไปอีกอยู่
เท่า
อุ้ย
โอ้ยก็บ่
ไหร่
เตรียมอยู่ตัวน่ะ
ดับเนาะ โอ้ย
มันตัวน้อยเลยว่าหั่งเตียน
สุดยอดเลย สุดยอดเออ
โอ้ย เอาเทียนน้ำมันมันสิ้นใจ เอาไปมาบ้างเพิ่งอยู่นี่คือมั่วๆบักปังเลยนี่
เอา
มันยังอีกอยู่ในห้างหนึ่ง
มันมีสามมันมีสามท่อนนะนี่ตัวนี้
บ่ยังอีกอยู่
มันใหญ่กว่าหมู่
บ่ตัวยังอีกอยู่
โอ้ยหมดแล้ว
เบิ่งดีๆเขต มันล่วงลง พวดเราได้พูดฮอดเพื่อนก็มีอยู่
ครับ
เบิ่งดีๆเบิ่งดีๆทำเสียดายของ
ไปเอาห้างสองบัด
ไปทั้งสองไปพี่น้อง
บ่
เบิดแล้วบ่
เอามาอีก เบาๆเด้อ
ว่า เฮ็ดแห้งไปคือว่า ขึ้นไปเตะเอาเลย แม่นตัวเฮ็ดแห้งปาน
เส้นทางว่ามันเลียนรถเหรอวะ
ว่าไปฝึกทหารมา
โอ้ ลมมันยืนเลยข่อย โอ้
หมาขอตากูละบัดนี้ทางมานี่
ว่ามัน ว่ามันบึกทหารนี่เลยนะ
นี่ละมองเขาขายชมพู่
นี่ว่ามันก็กวางอยู่นี่วะ
ครับ ครับนี่ห้างอยู่พี่ ห้างนี่แหละว่าเอายากเอา
ใช่ล่ะ คือบ่เห็นหอนหัง
มีหอดอันมีหอดมีมพร้อม
เอานี่พร้อมไหม
เห็นบ่ บ่เห็น บ่เห็นจังเลยเด้
นี่แหละเขาอีชมพู่
จะพาหาเงี้ยงไปทางเด้อ
อยู่เลิกๆอยู่เลิก
พุ่นน่ะ
โอ้ย
เห็นบ่
โอ้นั่นดิเออแม่น
น่ะ
ไปยากกู
นั่นนั่นนั่น
เห็นว่ามันหักอยู่
ๆนั่นบ่
ฝุ่นสูงอุ้ยหางใหญ่เลยนั่น
เออพุ่นนั่น
ต่อเสียนเหนียวออก
บ่ค้ำเลยขึ้นไปเลย
จูดเลย
เดี๋ยวสิขึ้นเออจูดเลย
ครับไป
เอาค้ำขึ้นเลย
ไม่ไปเชี่ยนเกินนี่
แต่ว่าแม่มันสิแตกแม่จักหน่อยอยู่
วันนี้ อยู่กับคุณไอสารวัตรนะครับ
นี่
นี่ข้าวมันเสียแล้วข้าว ไปเฝ้าไปชูนมันหลาย
สู้โดดเนียนพวกของผ้าดอก
มันบ่ ยามมันออกมันบ่ได้บอกเลยว่าเออกำลังสินั่นน่ะ
ลูก
อิ่มตะกอนขัวคือลุงแอน
เว้ย มันคือว่าหูคือเขาหัน
ครับ เออ ผลงานผลงาน
ไทยที่ดัง ไทยที่ดัง
แบตพร้อมมาแบตพึ่งมา
ไทยที่ดังวะ
หูซึกยังไงครับมื้อนี้
พลาดจังเลย
หูซึกยังไงครับหูซึกยังไงครับ
ฮะ
กระสุน
ได้ต่อ
อ๋อเมื่อนี้ผมสึกว่าสิเมาเหล้าตัวได้ตัวหลายอยู่ครับ
เออ
เบิ่งตัวที่นะครับนี่ตัวนี่
เออ
เขาจะไปเอามาเอาให้ครับ
ดีใส่บักคักโมหอป้อน
ตัวนี่เป็นสัตว์ปีกชนิดหนึ่ง
เออ
แต่ถ้าผู้ใดเป็นโรคเกาต์นี่กินบ่ได้เลยครับ
เป็นยัง
มันเป็นสัตว์ปีก
เออ
ถ้าปีกอ่อน เป็นในหู
ถ้าผู้ใดผืนโรคของเจ้าของก็กินได้คือเก่าล่ะครับ
มาแรกปีกอ่อน
กินได้คือเก่าล่ะครับเสียคือเก่า
เอามาเก๋